วิเคราะห์บอล uefa europa league ระหว่าง ลิเวอร์พูล vs สปาร์ตาปราก วันที่ 14 มีนาคม 2567 เวลาแข่งขัน 3 นาฬิกา ราคาบอล ลิเวอร์พูลต่อ 1.5 สถิติการพบกันใน 3 เกมหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะ 2 ครั้ง สปาร์ตาปรากชนะ 0 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ 3 แพ้ 2 เกม สปาร์ตาปรากชนะ 3 แพ้ 2 เกมเหมือนกัน ความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเจอเกนคล็อปนายใหญ่ของหงแดงเอง ก็ยังมีตัวเจ็บเพียบจริงๆ ได้แก่ผู้รักษาประตูอลิสซงเบเกอร์กองหลังโชแอลมาติดเทรนอเล็กซานเดอร์อาโนน อิบราฮิมาโกนาเต้กองกลางสเตฟานไบเซติสที่อาโกอันคานตาราเคอร์ติสโจนไรอันกราเวนเบิร์ตและกองหน้าดิโอโกโชตาเบนโดกโดยที่ลงก็ไม่ได้ชุดใหญ่อะไรนักจัดชุดผสมเกมนี้ มีกองหลังจาเรลคอนซายืนเซนเตอร์มาคู่เฟอร์กิลฟานไดแนวรุกโคดี้กักโปนำมา และขนาบข้างด้วยฮาวิเอลเลียตกับดาวรุ่งลูอิสคูมาส ลิเวอร์พูลใช้แผน 4-3-3 ควิมินเคเลเฮอร์คอร์เนอร์ แบรดลีย์จาเรลคอนซาเฟอร์กิลฟานไดคอนสแตนตินอส ซิมิกาโดมินิกโซโบสไลเจมแมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาร์กฮาวิเอลเลียตโคดี้กักโป และลูอิส คูมาส ส่วนอีกฝั่งทีมเยือนสปาร์ตาปรากไบรอันเปรสเก้กุนซือของทีมเยือนปรากตัวเจ็บ มีไม่มากเลยก็สองแข้งอัสเกอร์โซเรนเซนกับอันเดรียสวินฮามโดยส่วนใหญ่ทริปนี้ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่จัดเต็มเท่าที่มีผู้รักษาประตูเฝ้าเสาปีเตอร์วินดานแผงหลังยืน3รายมาตินวิติก ลาดิสลาฟเครซี่ ฟิลิปปานักเช่นเดียวกับแดนหน้าก็3รายลงยิงกันทั้งเวลโกเบอร์มานเซตแยนคุชตาและลูคัสฮารัสลิน สปาร์ตาปรากใช้แผน 3-4-3 ปีเตอร์วินดาน มาตินวิติก ลาดิสลาฟเครซี่ ฟิลิปปานัก อันเจโลปริเซียโด แคสเปอร์คาริเนน มาคุตโซวัคเคน ยาโรสลาฟเซเลนี เวลโกเบอร์มานเซต แยนคุชตา ลูคัสฮารัสลิน ทัศนะและทีเด็ดบอลยังคงมองว่า ขอส่วนกระแสสื่อวิจารณ์สักหน่อยว่าทีมเยือนสปาร์ตาปรากจะแพ้ไม่ขาดขนาดนั้นในเกมที่ 2 แม้คุณภาพของทีมรวมไปถึงสถานการณ์ก่อนแต่ค่อนข้างเป็นรองหนักมากชนิดแทบหมดลุ้นเลยก็ว่าได้แต่เชื่อว่าทริปนี้ก็คงไม่เละเป็นโจ๊กเหมือนเกมแรกเนื่องด้วยเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลก็มีคิวดวลเดือดกับแมนยูในศึก FA คัพที่กำลังจะมาถึงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ฉะนั้นมีแนวโน้มสูงมากที่จะเปลี่ยนแปลงเกิน 70-80% เพื่อเซฟสภาพร่างกายของแกนหลัก ซึ่งจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยระดับถล่มขาดลอยดูทรงแล้ว น่าจะหวังยากอยู่เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์สบายใจสุดฟันธง เชียร์สปาร์ตาปรากจากกันด้วยดี ทีเด็ดชี้ชัดไปที่ ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่านิดหน่อย ฟันธงสกอร์ สปาร์ตาปรากแพ้ 1-2 ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ